นี่ตอนนี้สิ้นปีแล้วยังโยม ยังเหรอ อ๋อ29แล้ว อ้าวอาทิตย์สุดท้ายของปีแล้วยัง ตกลงว่า ถ้าเรามาดูถึงความ หมายบางเรื่องบางอย่าง สิ้นปีเราก็ไปกำหนดเอาวันที่31พอมาสิ้นสัปดาห์ของวันนี้นะเนี่ย สิ้นชีวิตอ่ะคงไม่ใช่ ทุกคนเลยรู้สึกว่าชีวิตเรา ยากต่อการที่จะสิ้นนะ ใครไปงานศพคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นเหมือนเขาบ้างยกมือสิ โอ้ยเก่งนะ คิดได้ แต่พอออกมาจากศาลาไม่ใช่ไหม วันนี้อยากจะให้ มาเรียนรู้กันดีกว่า เชื่อว่าหลายคนนี่ ตรวจน้ำเช้าเคยตรวจหรือเปล่า เคยตรวจไหม อยู่หน้าเท่าไหร่ ไม่รู้อยู่ในหนังสือนี่แหละ วันนี้จะมาชวนกันเรียนรู้ในสัปดาห์สุดท้ายของปี เชื่อว่าในนี้เนี่ยมีหลายเรื่อง ที่เรา ได้โอกาส ถ้าไม่แปลเลยไม่สะดุดใจเลย ว่ามันหมายถึงอะไร พอแปลขึ้นมาเนี่ยมีคำสะดุดใจ ใครพบว่าตัวเองเนี่ยสะดุดใจว่าในนี้มีคำที่ทำให้ตัวเอง เข้าใจมีไม่เข้าใจมี ใครพบว่าในนี้บางเรื่องไม่เข้าใจ ยกมือ หรือไม่เข้าใจทั้งหมดนั่นแหละ วันนี้ก็เลยลอง มาร่วมเรียนรู้กัน ว่าเราน่าฟังธรรมในรูปที่ เข้าใจในความหมายของ ธรรมะที่ควรจะได้นำไปคิดพิจารณาต่อ เอาเลยลองสวดกันอีกครั้งที่ งั้นทำไมยังสัพพปฏิทานคาทายโยปนามาเส หน้า36จ้ะ ฉันจะลองดูว่าเห็นสวดกันหลายครั้งแล้วเนี่ยนึกว่าจะพอจะรู้หน้าได้จำได้บ้างตกลง ล่องลอยอยู่ในอวกาศหมดเลยเนี่ย ชาวพุทธ หน้า36เป็นเรื่องกรวดน้ำเช้า กรวดน้ำนี่หมายถึงการ ที่ตั้งใจ ระลึกถึงผู้ที่เราเกี่ยวข้อง ด้วยความสำนึกคุณแล้วก็ขอแบ่งส่วนบุญของเรา ระลึกถึงเขา โดยที่พระเจ้าสอนไว้อย่างไร ในเวลาตอนเช้าเรากรวดน้ำนี่คิดกันยังไง ตอนเย็นกรวดน้ำคิดอย่างไร ทดลองนะ ว่าเราเข้าใจไหมประโยคแรกเนี้ย งั้นธรรมยังสัพพปฏิทานคาทายโยปนามาเส ลูกเนรด้วยครับลูกเนรด้วยพร้อมกันเลยครับ เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณตา
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว
ประโยคแรกเลย สัตว์ทั้งหลาย ใครคิดว่าเข้าใจแล้วคำว่าสัตว์ทั้งหลายยกมือ ใครยังไม่แน่ใจ สัตว์เนี่ย เอามาเรียนรู้สักสามเรื่อง หนึ่ง สัตวโลก โลกหมู่สัตว์เนี่ย ที่เป็นอยู่กันทั้งหมดนี่ คือโลกของหมู่สัตว์ นั้นโลกของหมู่สัตว์นี่เกี่ยวข้องเราไหม ใครมั่นใจว่าเราคือสัตว์ด้วยยกมือซิ หน้าตานี้นะสัตว์นะ โลกคือหมู่สัตว์ไม่เว้นเลยนะโลกคือหมู่สัตว์ ดังนั้นโลกของหมู่สัตว์เนี่ยมีทั้งที่ ร่างกายขวางไปกับ หน้าไประดับของโลกก็มี แต่ร่างกายที่ ตรงอย่างนี้มีอยู่กลุ่มเดียว และกลุ่มนี้เนี่ยพัฒนาอะไรได้เยอะนะ นั้นร่างกายที่ขวางโลกนี่มีมากเหลือเกิน แต่ร่างกายที่ <coughs> ร่างกายตั้งตรงเป็นแนวดิ่งเนี่ย มีแต่มนุษย์มีแต่คนสัตว์ เรียกว่า สัตว์ชนิดนี้นี่พิเศษ ตกลงรวมความแล้วสัตวโลกนี่คือรวมทั้งหมดใช่ปะ หมดนะ นี่เพื่อความมั่นใจว่าเราคือ เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์ด้วยนะ พระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จตอนเช้าเนี่ยไปโปรดสัตว์ ท่านไปโปรดแมวโปรดจิ้งจกโปรดกันไหม โปรดใครเอ่ย นั้นโปรดสัตว์ สัตว์ในความหมายที่สองเนี่ยเรียกว่าผู้คล้องอยู่ในอารมณ์ เถียงกันทั้งคืนโกรธกัน ยังคล้องถึงตอนเช้าก็ยังมีนะ นั้นตอนที่คล้องอยู่ในอารมณ์ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น อะไร สัตว์ นั้นใครที่คล้องในอารมณ์เห็นเขาโฆษณาทางทีวีถ้าใช้ อย่างนี้แล้วผิวจะขาวไปคล้องอยู่อย่างนั้นตอนนั้นเป็น สัตว์ เขาโฆษณาขายรถต้องเอาผู้หญิงมาเต้นยิงยิงยิงกันด้วย ติดใจไม่ใช่ติดใจรถหรอกติดใจคนข้างรถ เลยก็ต้องไปซื้อรถนึกว่าจะได้คนแถม ตอนนั้นแหละเป็น สัตว์ กินอาหารแล้วรู้สึกว่าติดในรสในชาติ ต้องไปอีกตอนนั้นก็เป็น สัตว์คนที่ดื่มกินสิ่งต่างๆถ้ายี่ห้อไหนแล้วก็ต้องยี่ห้อนั้น คนนั้นก็เป็น คนไหนที่โมโหโทโสโกรธคนแบบเป็นเรื่องเป็นราว ไม่มีวันแห่งการเจือจางเลยจนบอกว่าชาตินี้นะ แม้กูตายมึงอย่าไปเผากู คนนี้เป็นอะไรฮะ ตกลงว่าตลอดชีวิตเกิดมาเนี่ยได้แค่เป็น สัตว์ น่าสงสารไหมคนกลุ่มนี้ แล้วคนนั้นคือใครฮะ น่าสงสาร นั้นสัตว์ทั้งหลายในประการที่สองสัตว์นี้น่าเป็นห่วงมากๆเลย ที่คล้องอยู่ในอารมณ์เนี่ย ประการที่สามนี่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ที่เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์ มนุษย์เทโว ก็มี มนุษย์ติรัจฉานโนก็มี มนุษย์สมนุษโสก็มี มนุษย์สเปโตก็มี โอ้โหมนุษย์นี่แปลค่าได้ตรงนี้เป็นการรับรองว่า คำว่ามนุษย์ที่เราเรียกเนี่ย บางครั้งจิตเปลี่ยนไปเป็น มนุษย์ติรัจฉานโน มนุษย์ติฉาโนเป็นไงฮะ คือคนที่มีอารมณ์ขวางขวางอยู่ตลอดเวลา เขาพูดดี ก็รับไม่ได้เขาพูดร้ายก็รับไม่ได้ ภรรยาเรียบร้อย ดูแลสามีอย่างดีสามีพอถึงจุดหนึ่งรับไม่ได้เธออย่ายุ่งฉันมากได้ไหม เนี่ยเช้าขึ้นมาต้องแต่งชุดนี้นะคะเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เนี่ยขันแปรงสีฟันใส่ยาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แกทำสามีแกปัญญาอ่อน อยู่มาสามีรับไม่ได้เธออย่ายุ่งฉันมากได้ไหม มีไหมแบบนี้ มีป่ะ มี ตกลงฉันได้รู้แล้วฉันเลยรอดพ้นจากการไปวุ่นวาย ดังนั้น เดรัจฉานสามระดับที่น่าสนใจ หนึ่งเดรัจฉาน คือ การอยู่ในโลกใบนี้ที่ยังไม่พัฒนาเลยนั่นเขาเรียกว่าเดรัจฉาน ประการที่สองเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่อง ความรู้สึกถ้าเราไปตกเหนี่ยวอยู่ในอารมณ์เมื่อไหร่วินาทีนั้นเราก็เป็น เดรัจฉานคือคล้องอยู่ในอารมณ์ ความคล้องอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งตอนนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน เวลาคล้องอยู่ในอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสงสารมาก เป็นความทุกข์ ส่วนเรื่องของมนุษย์ที่เปลี่ยนพฤติกรรมได้เนี่ยเป็นการบอกให้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นพิเศษที่จะเปลี่ยนเป็นมนุษย์สเทโวได้มนุษย์สมนุษย์โสได้ มนุษย์ติรัจฉาโนได้มนุษย์นิระโยได้ตรงนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมได้ ดังนั้น สิ่งที่น่าสงสารที่สุด คือ คล้องอยู่ในอารมณ์ ผู้ใดก็ตามที่ตกอยู่ใต้อำนาจ ของอารมณ์คนนั้น มีปัญหาในชีวิต ดังนั้นความมีปัญหาอย่างนี้แหละถ้าศาสนานี่ลึกซึ้งนะท่าน เอาว่าตาม ถ้าคนทั่วไป
ทั่วไป
มองเห็นความตาย
มองเห็นความตาย
คือการสิ้นชีวิต
คือการสิ้นชีวิต
แต่พระอริยเจ้า
แต่พระอริยเจ้า
มองเห็นความตายของคน
มองเห็นความตายของคน
เมื่อจิตไปตกอยู่ในอารมณ์
เมื่อจิตไปตกอยู่ในอารมณ์
วินาทีไหนที่จิตตกอยู่ในอารมณ์วินาทีนั้นคือตาย ตกลงว่าเรานี่ ถ้าพูดถึงตายเนี่ย เราตายหรือยังเนี่ย ยังแต่ถ้าพูดตามแบบพระอริยะเนี่ยตอนนี้เรามีส่วนไม่เช้าขึ้นมา ติดในอารมณ์น่าจะห่มผ้า ไปทำวัดดีไหมเนี่ย พอจะออกอายเพื่อนเป็นเหมือนกันนี่หว่า ไม่ไปก็ได้เว้ย จะนอนตอนนั้นน่ะตายแล้ว เอามาทำวัดไปทำวัดมา เห็นเสื้อนี่ก็รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งแขนที่โผล่ข้างนอกรู้สึกมันหนาวดึงเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาก็ซุกในตัว ซุกไปซุกมากูก็หลับเลย ตอนนั้นถ้าในทางพระอริยะมองเห็นว่าคนนี้ตายหรือยัง ทีนี้ความตายอย่างนี้เนี่ย มันเกิดกับคนเนี่ยมีปัญหามาก พ่อแม่ ต้องแยกทางเพราะว่าตายทางร่างกายหรือ ตายทางอารมณ์ พอตายทางอารมณ์ลูกก็ไม่รู้จะไปอยู่กับใคร ในที่สุดชีวิตของครอบครัวนั้นตระกูลนั้นเลยเกิดความสับสนมาจาก พ่อก็ตายแม่ก็ แต่ชีวิตยังอยู่ไหม เพราะตายทาง ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดนะ มันมากมายก่ายกอง ไม่มีที่สุดไม่พอไม่มีประมาณที่ตายแบบนี้ติดข้องอยู่ในอารมณ์แบบนี้มากเหลือเกิน ที่ว่ามากอย่างนี้ทำอย่างไร ขอให้จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในบัดนี้ ตกลงในบัดนี้เนี่ยใครรู้สึกว่า มีจิตใจทุกข์มีจิตใจที่ข้องแวะอารมณ์ มีความขุ่นมัวอยู่ขณะนี้ใครมีบ้างยกมือซิ โอ้มี3 คนโกรธใครล่ะวันนี้ หรือว่ายังแค้นใจภรรยา ที่กูชวนว่ามึงไปกับวัดกับกูมันไม่ตามกู ไม่ไปกูไปเองก็ได้ ไปแล้วกูจะไม่กลับบ้านเลย พอไปอยู่3 วัน กลับก็ได้วะ ตอนนี้ไม่มี ที่ไปข้องอารมณ์อะไรมาเหนี่ยวให้เราเนี่ยเกิดความคับข้องใจตอนนี้ไม่มี ยิ่งตอนสวดมนต์เนี่ยเราสวดไม่ผิดเลยประโยคเดียวตอนนั้นจิตสงบที่สุดเลย แต่ถ้าสวดไปไอ้เวรเอ้ยรถกูเมื่อวานบอกแล้วว่าอย่าเอาไป เอาไปแล้วมันไปชนไม่ต้องมาบอกกูเนี่ยมัน อิติปิโสกูว่าแล้วนะมันอย่าเอาไปนะอย่างเนี้ยที่มีปัญหามาตลอดเลยแล้วนี่ต้องซ่อมแล้วก็ต้องเสียเงินเท่าไหร่แล้วต่อไปเนี่ยขึ้นปีใหม่แล้วกูจะนั่งรถอะไรเนี่ยกูต้องนั่งรถเมล์กูต้องไปลำบากขนาดไหนเนี่ยคือกูพูดไม่รู้เรื่อง ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าคนยังติดในอารมณ์ แต่ท่านสวดไป สบายสบาย ขณะที่สวดไปเกิดจิตใจที่สบายอย่างนี้เขาเรียกเป็นคนมีบุญหรือมีบาป ไหนใครคิดว่าตัวเองตั้งแต่สวดมนต์มาจนถึงรับศีลเสร็จมา